อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Tubtim Family นะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็จะ ไปตามหา แก๊งสายรุ้งกันนะคะ ทุกคนก็จะมีทั้งหมด7สีเนาะก็จะมี สีแดงส้มเหลืองเขียว ฟ้า น้ำเงินแล้วก็ม่วงนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะต้องไปตามหากันนะคะ ส่วนตัวเราขอเป็นสีฟ้าดูโอเค เดี๋ยวสีฟ้าแน่นอนทุกคนเราจองสีฟ้านะคะ ไป อันนี้อยู่ในธีมแม่ชีได้ไงก็ไม่รู้นะคะ ตามหาแก๊งสายรุ้งแก๊งเรนโบว์ทุกคนอะชุดนี้ไหม ดิมภาคคลิป เอาชุดนี้ละกันเฮ้ยป๋าภาคคลิป เอาชุดนี้ละกันค่ะไม่ต้องเอาชุดนี้ละกันนะคะทุกคนเดี๋ยวฉันเข้าไปตัดต่อ อ่ะเอาชุดนี้นะคะส่วนพับก็ มงกุฎไหม เอาหูฟังดีกว่าทุกคนโอเคไปเราจะไปตามหาแก๊งกันนะคะนึงนะคะทุกคนเพราะรอบนี้เราพากกับเล่นไปพร้อมกันเลยไม่ได้แยกพากกับแยกเล่นนะคะ โอเคไป มาแล้วเดี๋ยวเราระหว่างเดี๋ยวเราจะไปตามหากันทุกคนแต่ว่าเราจะต้องไปตามหาที่ โรงเรียนนะคะแต่ว่าโรงเรียนนี่คนยังมาไม่ครบกันนะคะประมาณ8 โมงคนน่าจะอยู่ครบแล้วเราต้องรอ เวลาค่ะทุกคนคือจะบอกว่าเวลาในเกมซากุระคือมันไวมาก ไม่ถึง60 วิเลยทุกคน ไหน ไปเดี๋ยวเราพาไปทัวร์กันก่อนนะทุกคนก็จะมีแค่ผู้หญิงนะคะไปดูว่า มีใครมาบ้างแล้วหรือยังทั้งหมด7คนคือ ทุกชั้นเลยนะคะทุกห้องเนาะไปตามหาใครที่แบบสวยโดนใจไอโกะก็จะพาไปแล้วก็จะตั้งชื่อให้ด้วยนะคะ โอ้โอ้ชม ไหนเอ่ยห้องเรามีใครมากันบ้างยัง ฮะ จะ8 โมงเนี่ยนะไม่มีคนมาโอ้ย ไหนอุ้ยทำไมห้องนี้เข้ามากันไวจังไหนอุ้ยน่าจะยังมาไม่ครบนะเนี่ยแต่มาโคตรไวอะทุกคนนะเลือกคนกัน คนไหนที่ถูกใจเราเป็นผู้หญิงคนนี้ก็สวยนะทุกคนดูดิ เฮ้ยแล้วแกเป็นใครเนี่ยเดินมาจากไหนเนี่ย แกเดินทะลุกำแพงมา ฮะ ฮะ ได้เหรอ นายโอเคไหมอะ เราวิ่งชนกำแพงทำไม ทุกคนจะเอาอ่ะถ้างั้นเอาคนนี้แล้วกัน เธอฉันกำลังตามหาคนในแก๊งสายลุงเธอเป็นให้หน่อยได้ไหม ได้เลยสิ แล้วเธอจะเป็นสีอะไรหรอ ฉันขอเป็นสีเขียวก็ได้แต่ฉันชอบแล้วเขียวอ่อนหรือเขียวเข้ม ได้หมดเราชอบทั้งสองถ้างั้นเอาเขียวเข้มนะ โอ้ได้ ทุกคนมันชุดไหนวะไม่ใช่ มันชุดแรกหรือเปล่าใช่ไหมชุดที่แบบหมายเลขหนึ่ง นี่ไงถูกต้อง สีเขียวเข้มนะโอ้ไม่ใช่มันต้องตรงนี้สิ เข้มเกินไปเปล่าเปลี่ยนสีผมซะหน่อยไหมดำไหมเธอสีดำไหมเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมานี่ เธอลืมแล้วเหรอเราคัดเลือกเธอ เปลี่ยนผมไหมไม่เปลี่ยนหรอกเนาะอ่ะพับเป็นหัวอยากได้อะไร มันจะเปลี่ยนได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงลืม อ่ะอันนี้มันสำหรับสีชมพูทุกคน <laughs> เบอร์ ยังไม่ปลดล็อกเลยอ่ะทุกคน เอาอันนี้ดีกว่า เอามงกุฎนะคะโอเคปะ มาเลย เดี๋ยวเราจะไปหาคนต่อไปกันนะคะห้องเราก็น่าจะครบแล้วใช่ปะแน่ไงครบแล้วทุกคน มาเธอรออยู่ข้างหน้าก่อน ห้องเรามีแต่คนหน้าตาดีเลย เธอก็ได้นะ อุ้ยสวยอ่ะคนนี้แต่ว่าทรงผมนี้ได้แล้วอ่ะ โอเค ถ้างั้น เจอคนนี้ โอ๊ยทำไมเวลาเลือกมันเลือกยากจัง นี่เธอตัดผมทรงอะไรอ่ะ อันเดอร์เหรออ่ะถ้างั้นมาเธอ เธอชื่ออะไรนะฉันลืมชื่อเธออะโทมิเอะใช่ปะ ใช่แล้วล่ะโอ้โหเสียงแบบใช่แล้วล่ะโอ้ มาทุกคนไหนนะชุดมันคืออันไหนคะ โอเคเธอเป็นสีอะไรเรากำลังตามหาคนเข้าแก๊งเรนโบว์ เธอผมเธอเป็นอะไรสีแดงปะเธอเข้ากับสีแดงนะ ดูแล้วแบบใส่แล้วน่าจะสวย เลิศชดดีนะฉันว่า เชื่อมขนาดนี้ก็ต้องใส่แล้วปะ โอเคเอาอีกคนนึง ฉันว่าเอาคนนี้ สวย มาเลย เราคัดเลือกแต่คนสวยนะคะทุกคน คือแบบเอาดีๆคือก็สวยทุกคนนั่นแหละแต่ว่าแบบในสายตาเราเราเลือก คนนี้ถ้าเป็นสีอะไรได้บ้างสีอะไรดีเธออะ น้ำเงินไหมอุ้ยผิด เอาเธอเอาน้ำเงินไหม ทำไมน้ำเงินเป็นแบบนี้ น้ำเงินไหม หรือเธอจะเป็นสีอะไรบอกมา เขียวอ่อนไหมเอาสีเหลืองแล้วกัน เหลืองทำไมมันเหลืองอือแบบเนี้ย เหลืองนี้ไหมโอเค พาสเทลมากทุกคนเธอเดี๋ยวฉันจะปรับสีเสื้อเธอให้เป็นพาสเทลกว่านี้ ไหนอะทำไมเปลี่ยนออน เอามันเปลี่ยนจังไดทุกคน เอาใหม่นะเอาใหม่ อุ๊ยรู้แล้วลืมเอาแล้วไปเปลี่ยนให้เขาชุดอะไรเนี่ย นี่อ่ะ โอ้ยลืมอีกแล้วทุกคน นี่เธอเขียวอ่อนปะ เขียวเข้มเนาะนี่ถ้าจะเอาสีพาสเทลนะคะทุกคน เอามาสีเธอมา มาทุกคนตามเรามา1 2 3 4ได้4คนแล้วนะคะทุกคน เหลืออีก3คนนะคะเดี๋ยวต้องอู้ครูมาสอนแหละ เหลือสีน้ำเงินสีเหลือง สีเขียวอ่อน ใช่ไหมใช่ใช่ใช่ เอาแล้วสีส้มอ่ะ มันมีสีเขียวอันเดียวหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวลืมสีสายลุง1 2 3 4แดงส้มเหลืองเขียว เขียวอ่อนเขียวเข้ม ฟ้า ม่วงแสดงว่ามันอาจจะไม่มีสี น้ำเงินใช่ไหมเดี๋ยว1 2 3 4เหลือส้มด้วยทุกคนอ่ะส้มกับม่วง แล้วก็น้ำเงิน ไหนห้องนี้ อุ้ยคนนี้สวยอะทุกคนดูดีเขาสวยนะ แกเอาดี อันนี้คือทำไมตาบวมอย่างเงี้ยเอ้ยแกโดนผึ้งต่อยมาเหรอคนนี้แม่ทุกคนน้ำเงิน เอาปะสนใจไหมฉันกำลังหาคนเข้าแก๊งเรนโบว์สนใจ สนใจจ้า คือคุยยังไงกับตัวเองให้ดูสนุกก็ไม่รู้ทุกคนเอาทำไม นี่ไง เพื่อนใช้สีน้ำเงินใช่ไหม น้ำเงินนี้มันทำไมดู อันนี้น้ำเงินอันนี้ออกม่วงอ่ะ โอเค ต่อไปตามหาสีส้มนะคะ มาสกูตเตอร์คู่ใจ1 2 1 2 3 4 5อีก2คนนะคะต่อไปก็จะเป็นสีส้ม ไม่มีคนเนาะเขาอาจจะอยู่ห้อง อะไรวะโรงจิมก็ได้นะทุกคนนั่นไงเยอะได้ทุกคน โอ้ย แล้วพากันหมุนอย่างนี้อ่ะใครจะเอานี่เอาคนนี้เอาคนนี้เอาคนนี้ ไหนขอดูหน้าเธอหน่อย ขอดูหน้าเธอหน่อยมานี่ ไม่เอาแล้วอ่ะเอา มานี่มานี่ คนนี้ ไม่เหมาะเท่าไหร่ เอาห้องนี้ให้มันจบเลยไหมทุกคน คนนี้คนนี้คนนี้ มานี่เธอเป็นสีส้มให้เราหน่อยนะ ได้เลยคือทำไมทุกคนมาตอบตกลงแบบได้เลยทุกคนเลยอ่ะ ส้ม ทำไมส้มเป็นแบบนี้อะหนู อ่ะส้มอันนี้แล้วกันนะ โอเค เอาคนนี้ด้วยเอาคนนี้ด้วยให้ครบเลยทุกคน คนนี้นี่ไงสีม่วงพอดีนะคะ หัวม่วงด้วย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปเลี้ยงซูชินะทุกคน ฉันตัดฟันเอาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ตัวตะป้าดีตัวเอานี่ไง อุ้ยวิ่งมากันเป็นขบวนเลยดูดิตรงแถวมาก ต่อคิวกันนะทุกคนเป็นเพื่อนกันวะเฮ้ยทำอะไรนะ คนเสื้อน้ำเงิน ต้องสีม่วงสิ อันนี้ก็ออกม่วงนะแต่มันคล้ายๆน้ำเงินนะคะ อันนี้แล้วกัน ทุกคนคิดว่าสีไหนที่มันแบบแสบตาเกินไปปะ สีนี้ทุกคนน้ำเงินมันอันนี้เกินอาหารน้ำเงินอื่นไหม เราจะต้องสวยทุกคนนะแก๊งเนี่ยเข้าใจปะ ใครไม่สวยก็ต้องสวยให้ได้ อันนี้ไหม สีอะไรเนี่ย ก็น้ำเงินแหละเนาะ ทุกคนปะ รู้สึกคนที่ตัวสูงที่สุดก็จะเป็นคนนี้เลยนะเนี่ยโอ้ยตัวสูงเกินพี่ ปะ เดี๋ยวเราจะไป เฮ้ยทุกคนมันใกล้ลอยกระทงแล้วนี่นะอุ้ยคนสูงวิ่งช้าสุดเลยเข้าแถวกันได้ไหมเข้าแถวกันได้ไหม บอกให้เข้าแถวทำไม เราไปเลี้ยงซูชิ ทุกคนค่ะมันใกล้ถึงวันลอยกระทงแล้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปประกวดวันลอยกระทงดีกว่านางรบพม่าอะไรอย่างงี้น่าจะได้ ชินตะฟาชินตะปาตะตุตะปาติทัว เดี๋ยวเต้นโชว์หน่อยได้ปะเดี๋ยวจะแคปปกนะคะอ้าวทำไมเหลือกันแค่นี้ไปไหนหมดอะทุกคน อ๋อนี่ไง